สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมทวีชัยนะครับ มาพร้อมกับคุณบัณฑิต CFO นะครับ เพื่อมานำเสนอผลประกอบการของไตรมาสที่ 3 ของปีปัจจุบันนะครับ โดยที่วันนี้เราจะเริ่มด้วยเช่นเดิม Company Overview นะครับ Industry Update Financial Highlight แล้วก็ Business Outlook แล้วก็ต่อด้วยคำถามถ้ามีนักลงทุนท่านใดต้องการสอบถามนะครับ มาที่ Company Overview นะครับ บริษัทของเราก็แบ่งเป็นธุรกิจ4ทั้งหมด4ส่วนนะครับ ส่วนที่1ก็คืองาน Terminal แบ่งไปด้วยงาน Feeder งาน Barge Terminal นะครับ งาน CFS หรืองานบรรจุนะครับ แล้วก็งาน Depot ก็คือตู้เปล่า ส่วนงานที่2ก็คืองาน Inland Transport ก็คือในเรื่องของหัวลากนะครับ ส่วนงานที่3คือเรื่องของ Warehouse ส่วนงานที่4ก็คืองาน ส่วนอื่นๆ ซึ่งประกอบหลักๆก็คือ Freight Forward นะครับ ในปี 2024 นะครับเรามีรายได้รวม ในไตรมาส 3 เนี่ยอยู่ที่ 377 ล้านนะครับ ลดลงเล็กน้อยนะครับ โดยที่แบ่งเป็น 63% เนี่ยมาจากส่วนงาน Terminal นะครับ 19% มาจาก Freight Forward Inland Transport อีก 13.2% แล้วก็ Warehouse อีกประมาณ 3.8% ครับ Structure หลักๆของกลุ่มเรานะครับ เราจะมีบริษัทลูกอยู่ทั้งหมด 3 บริษัท ได้แก่ Bangkok Barge Terminal นะครับ ซึ่งเป็นการทำท่าเรือ Barge โดยเฉพาะ แล้วก็ BCDS เพื่อทำตู้เปล่านะครับ แล้วก็ BTS ในการทำหัวลาก และมีบริษัทร่วมอีก 2 บริษัทก็คือ BBS นะครับ ในการทำ fleet เรือ Barge แล้วก็ BLP ซึ่งเป็นการทำ Warehouse ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดต progress ของโครงการตัวนี้ด้วยนะครับ โดยที่ strategy หลักๆของเราก็คือการที่เราเนี่ยพยายามจะมี service ให้ครบสำหรับ ลูกค้าของเรานะครับ ให้เป็น one stop เพื่อความสะดวกสูงสุด แล้วก็อยู่ในทำเลที่ตอบโจทย์ลูกค้าของเรา แล้วก็เติบโตไปด้วยกันกับ partner ที่มีศักยภาพนะครับ ขอมาอัปเดต volume ในส่วนแรกก็คือในส่วนงาน Terminal นะครับ มี การเติบโตขึ้นเล็กน้อยนะครับ จากปีที่แล้ว 3.44% โดยที่ถ้าเราย้อนกลับไปที่ Q2 เนี่ย เราจะเห็นว่าปีนี้ ไตรมาสนี้เติบโตค่อนข้างน้อยลงนะครับ แต่ก็ยังเติบโตได้ในส่วนงานนี้ แต่ว่าเมื่อเราไปดูในส่วนงานของ CFS นะครับ ก็คืองานบรรจุเนี่ยลดลงถึง 22% แล้วก็งาน ตู้เปล่าเนี่ยลดลงถึง 8.87% นะครับ โดยรวมเนี่ยมาจากสภาพเศรษฐกิจที่ค่อนข้างชะลอตัวแล้วก็กระทบ ทำให้ volume ที่ผ่านท่าของเราเนี่ยลดลงตามไปด้วยนะครับ ซึ่งเช่นเดียวกันกับส่วนงานของ หัวลาก นะครับที่ลดลง 56% year on year ถ้าเทียบกับ Q3 ปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีในส่วนของ Freight Forward มีการเติบโตขึ้นเล็กน้อยนะครับ 35.4% ก็ จะสะท้อนเห็นใน Capacity ของเราเนี่ยเรามีการใช้งานได้น้อยลงเล็กน้อยนะครับถ้าเทียบกับไตรมาส 2 ของปีเดียวกัน นะครับโดยที่สหไทยเทอร์มินอลเนี่ยอยู่ที่ 68% BBT อยู่ที่ 44% แล้วก็ส่วนงานตู้เปล่าเนี่ยอยู่ที่ 64.47% ครับ ตอนนี้งาน CAPEX ของเราแล้วก็งานโปรเจกต์เนี่ยเราก็ แบบเท่าเดิมนะครับก็คือ60 ล้าน ครับ ขออัปเดตในตัวของ Industry นะครับก็อย่างที่บอกว่าเศรษฐกิจเนี่ย ค่อนข้างชะลอตัวลงเนี่ยก็ทำให้ ใน Q3 เนี่ยทุกท่าเนี่ย ก็ค่อนข้างทรงตัวนะครับโดยที่แหลมฉบังเติบโตขึ้นมา 8% จากปีที่แล้ว แต่ในท่าเรือคลองเตยเนี่ยก็ลดลง 2% ส่วนใน Private Port เนี่ยก็ 1.6% นะครับ
ครับในส่วนของ
ขอส่งต่อครับ
Financial Highlight นะครับ ในสไลด์นี้นะครับจะแสดงเกี่ยวกับ Overall Performance นะครับตัว Consolidate ถ้าเกิดเราดู Q3 ของปี 2024 ครับจะเห็นว่าตัว รายได้นะครับ จากตัวของ Non Terminal เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ136ล้านนะครับในขณะที่ตัว Terminal เนี่ยจะลดลง Year on Year นะครับประมาณ 4.5% นะครับอยู่ที่238ล้าน นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราดูในส่วนของ EBITDA ครับจะเห็นว่าใน Quarter 3เนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ทางคุณทวีชัยแจ้งนะครับ Volume ใน Q3 เนี่ยมันมีการชะลอตัวลดลงนะครับทำให้ตัว EBITDA เนี่ย drop ลงมาเหลืออยู่ที่75ล้านนะครับทำให้ตัว Net Profit Result ติดลบอยู่ที่2ล้านนะครับก็เลยจะทำให้ Consolidate เนี่ยตอนนี้ Year to date จะอยู่ที่ราวๆ12ล้านนะครับ ทีนี้ในส่วนของ Terminal Activity นะครับถ้าเราดูในส่วนของรายได้ Terminal Activity ครับ จะเห็นว่า Year on Year เนี่ยลดลงประมาณ 4.4% Q on Q เนี่ยก็ลดลง 8.66% นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นว่าไตรมาส 3เนี่ยน้อยกว่าไตรมาส 2ซึ่ง อาจจะบอกได้ว่ามันมีความผิดปกติกว่าทุกปีนะครับเพราะโดยปกติแล้วไตรมาส 3เนี่ย volume จะสูงกว่าไตรมาส 2นะครับแต่มันเกิดขึ้นในปีปัจจุบันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Container Throughput นะครับถ้าเราดู Year on Year เนี่ยจะลดลงประมาณ 73% Q on Q เนี่ยลดลงประมาณ 12% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้ตัว Terminal เนี่ย รายได้ลดลงอย่างที่เมื่อกี้แจ้งไปนะครับในส่วนของ CFS นะครับถ้าเราดูเนี่ย Q on Q คือ Q3 เนี่ยจะปรับตัวขึ้นมาจาก Q2 อยู่นิดหน่อยนะครับจาก13ล้านเป็น16ล้านนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิดเราเทียบกับปีก่อนเนี่ยก็ยังถือว่าเป็น year on year ที่ติดลบประมาณ 27% นะครับก็ CFS ก็มีปริมาณการบรรจุที่ลดลงด้วยเช่นกันนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยในส่วนของ Container Depot อะครับก็เหมือนกับว่ามีแนวโน้มที่ค่อนข้างจะดีกว่า part อื่นละกัน เพราะว่าพอคอนเทนเนอร์เนี่ยมันมีการพักนานขึ้นนะครับใน part ของ Container Depot เนี่ย Revenue ก็เลยยังคงขึ้นอยู่ประมาณ 13% year on year แต่ Q on Q ก็ขึ้นอยู่ประมาณ 1% นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนกิจกรรมที่เป็น non terminal นะครับ non terminal เนี่ยจะเห็นว่าตัว inland transport revenue นะครับ ลดลงมาประมาณ 17% เทียบกับปีก่อนนะครับอย่างที่มีการชี้แจงตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งนะครับก็คือว่าการขนส่งเนี่ยที่เป็นลูกค้าหลักสายเรือของเราเนี่ยมีการ shift mode จากตัว truck นะครับไปใช้ตัว barge นะครับทำให้ barge volume เพิ่มขึ้น แล้วก็จะสะท้อนมาถึงตัว Service Container ด้วยนะครับที่ใน Q3 เนี่ยมีประมาณ 13,000 ตู้นะครับซึ่งถ้าเกิดเทียบกับปีก่อนเนี่ยจะมีอยู่ราวๆ 25,000 ตู้ตกลงมาประมาณ 47% นะครับ ในส่วนของ Warehouse กับ Yard นะครับที่เป็น Revenue ของเราเนี่ย Year on Year เนี่ยตกลงมา 33% แต่ Q on Q เนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณ 7% นะครับในส่วนตรงนี้ก็ จะเห็นว่ารายได้ของ Warehouse เนี่ยลดลง นะครับก็จะทำให้ปีมีผลกับตัว EBITDA ของเราอยู่กันนะครับเป็นตัวที่ drive อยู่ ใน part ของ Freight Forwarder นะครับ Revenue เนี่ยก็ year on year ขึ้นมา 35% Q on Q ก็เพิ่มขึ้นมา 15.4% นะครับก็น่าจะเป็นภาพรวมเกี่ยวกับตัว non terminal ครับ ทีนี้ถ้าดูตัว overall finance position นะครับ asset กับ liability equity ของเราก็ประมาณเดิมอยู่นะครับ แล้วก็จะเห็นว่า asset หลักของเราก็จะเป็น fixed asset นะครับประมาณ 1,700 ล้าน right of use ประมาณรวมๆ 1,000 ล้านแล้วกันนะครับที่เหลือก็จะเป็น cash กับ AR ประมาณ160 ล้านนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว debt to equity ครับก็จะเห็นว่าจะเป็นแนวโน้มภาพเดียวกับไตรมาส 1 2 3 มาโดยตลอดนะครับก็คือว่า debt to equity เนี่ยก็ลดลงเพราะว่า เรามีการผ่อนชำระ ปกตินะครับก็ทำให้ตัว debt เนี่ยลดลงนะครับเมื่อเทียบกับ equity ก็เลยลดลงตามไปด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นตัว overall financial position นะครับของไตรมาส 3นะครับ เดี๋ยวเชิญคุณทวีชัยในส่วนของ Business Outlook นะครับ
ครับในส่วนนี้นะครับก็ขอมาอัปเดตในโปรเจกต์ BLP นะครับที่เรา มีการ partner กับFraser Property นะครับก็อย่างที่เรียนตั้งแต่ไตรมาสก่อนๆว่าเราจะก่อสร้างแล้วเสร็จภายใน Q4 ปีนี้ซึ่งตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับแล้วก็วางแผนที่จะเปิดให้ทำการได้เนี่ยก็คือประมาณเดือน 1ของปีหน้านะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยยอด Pre-sale เนี่ยก็อยู่ประมาณ 80% ละหรือประมาณ8หลังจาก10หลัง เพราะฉะนั้นก็เป็นไปตามเป้าแล้วก็ ถือว่า โอเคครับแล้วก็ ในสไลด์ถัดไปจะมีรูปของไซต์งานจริงนะครับก็เป็นประมาณนี้ครับที่วันนี้เตรียมมานำเสนอแล้วก็อัปเดตให้ท่านนักลงทุนทราบนะครับ ในส่วนถัดไปถ้ามีคำถามอะไรก็ ยินดี ครับ ในส่วนนี้ถ้าไม่มีคำถามอะไรก็ บริษัทขออนุญาตปิด กิจกรรม Oppday เพียงเท่านี้นะครับถ้ามีคำถามอะไรในภายภาคหน้าก็ ติดต่อช่องทางทางเว็บไซต์ได้ ตลอดนะครับยังไงวันนี้ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ